สวัสดีครับผมแอดมิน2จากกลุ่มเปสไทยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเอา Google Play ออกจาก ID นะครับ น่าจะเป็นปัญหาสำหรับพ่อค้าหลายๆคนเลยทีเดียว นะฮะวิธีแรกก็คือไม่ใช่วิธีแรก <laughs> มีวิธีเดียว วิธีทำนะฮะก็คือ เข้าไปแอปหลักนะครับ คือคุณจะเอา Google Play ออกจาก ID ไหน ให้คุณล็อกอินที่แอปหลักนะครับ ปั๊บกดเข้าไปแอปหลักนะฮะไม่ใช่แอปโคนนะ อยากจะเอา ID ที่ติด Google Play ID ไหนจะเอาออกให้เอามาล็อกอินที่แอปหลักเท่านั้นนะครับจำไว้เท่านั้นเท่านั้นนะ รอแป๊บ อันนี้ผมจะเข้ามาเช็คดูนะครับว่า ID นี้มันติด Google Play หรือเปล่า กดเข้าไปเลย ย้ำนะฮะว่าแอปหลักนะครับแอปหลัก Support Link Data นี่ครับ ID ติด Google Play นะ โอเค ทีนี้ขั้นตอนต่อมา ออกเกมไปเลย ให้คุณเข้าไปที่ตั้งค่านะครับในเครื่องของคุณ กดมาที่แอปและการแจ้งเตือน เข้าไปที่ข้อมูลแอปนะครับ แล้วก็ รอแป๊บ หาแอปหลักของคุณนะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็ ล้างข้อมูลนะครับล้างข้อมูล ปรับเรียบร้อย ขั้นตอนต่อมานะครับล้างข้อมูลเสร็จแล้วให้เข้ามาที่แอปหลักเหมือนเดิมกดเข้าไปเลย รอรอรอ ช้าจังเนี่ย ผมจะไม่ข้ามนะครับผมจะให้ดูขั้นตอนทั้งหมดเลย เดี๋ยวไม่เข้าใจกัน ง่ายๆนะครับทำง่ายๆไม่ยากไม่ยากเลย กดไปครับอันนี้กดไปเรื่อยๆ next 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 เลยไม่ต้องสนใจอะไรครับ แต่อันนี้เดี๋ยวขอตั้ง60 fps แป๊บ มันถึงจะลื่นนะ อันนี้ก็มันให้โหลดก็ดาวน์โหลดไปครับกดไปเลย รอรอรอ เต็มแล้ว เต็มแล้วก็กด accept นะฮะ กด next ไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องสนใจ หาเหวอะไรเลย กดไปเลย นี่ก็ skip ไป ไม่ทงไม่เทรนอะไรทั้งนั้น ทีมก็เลือกเลือกเลือกไปฮะ เลือกไปเลย ชื่อก็ตั้งๆไป ไม่สนนะฮะ เราไม่ใช้ ไปเลย ไปเลย ให้มันเสียงดังมาเนี่ย ติดลิขสิทธิ์อีก โอเคนะครับ มาถึงหน้านี้ให้เราไปที่ Extra นะฮะ แล้วก็ Support Link Data นะครับ ปั๊บ ขั้นตอนนี้สำคัญนะครับ ให้คุณกด Link Data using Google Play นะฮะ กดไปปั๊บ ปึ๊บ หนึ่งครั้งนะฮะ แล้วก็กันเสียฮะ กดหนึ่งครั้งฮะ แค่นี้นะฮะ เรียบร้อย Google Play ที่ติดอยู่ ID ของคุณนะฮะ เมื่อกี้นี้มันก็จะออกไปแล้วทันที ไม่เชื่อใช่ไหม มาเช็คดู อันนี้ออกเลยครับ ออกได้เลย เราไปล็อกอิน ID เมื่อกี้นะครับ ID เมื่อกี้ วิธีล็อกอินนะฮะ ง่ายๆ ไม่ต้องเข้าเกมก็เข้าเว็บนี้เลย ปั๊บ กดตัวแดง ขอใส่รหัสแป๊บนึง น่าโอเคนะฮะ ใส่รหัสอะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เลือกที่แอปหลักนะครับ ปั๊บ มันจะงงๆหน่อย คนไว้เยอะเกิน มันก็จะรันเข้าเกมเลยนะครับ ตรงนี้ ไม่ต้องทำตามผมก็ได้นะ วิธีล็อกอินนะ เข้าไปล็อกอินในเกมปกติก็ได้ เหมือนกันนะฮะ เหมือนกัน ปั๊บ โอเคนะครับ อันนี้เป็น ID ที่ติด Google Play นะฮะ ในตอนแรกที่ผมทำให้ดูนะ มาดูว่ามันยังออก เอ้ย มันจะยังอยู่ไหม มันจะออกหรือเปล่า ปั๊บ เรียบร้อยนะฮะ ออกไปแล้วครับ Google Play มันไม่มารบกวนใจแล้ว ฉะนั้นนะฮะ คนที่จะทำการซื้อขายก็สบายใจได้ครับ มันสามารถเอาออกได้แล้วนะครับ ไม่ต้องไปกังวลแล้วว่ามันจะติด นะครับ ถ้าชอบหรือเห็นว่ามันมีประโยชน์นะครับ คลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่าน <laughs> ลิ้นพัน ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ติดตามครับผม ขอบคุณครับ